จะเอาขึ้นให้เพื่อนๆดูว่าหลุมนี้มัน ขนาดไหน ใหญ่ ใหญ่หมดเลย ก็ เอาออกเลยดูเนอร์ขอเนอร์ ป๊า ดหลุมนี้เพื่อนๆแม่เจ้าพ่อเจ้า ต้นนี้ต้นเดียวค่ะไม่ต้องปลูกเยอะ <laughs> โอ้ย เอาไปยังไงขุดขึ้นยังไงนี่ต้นเดียว ใช่หมดเลย นี่อีกต้นค่ะ บางอันก็เน่าแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาโดนน้ำเยอะๆเขาจะเน่าค่ะเขาโดนน้ำเยอะๆเขาจะเน่านะคะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เราจะมาขุดหัวดอกไม้ค่ะ หัวดอกดาเลียหรือว่ารักเร่นะคะ แล้วก็หัวแก่นตะวันกันค่ะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจเป็นประจำนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pick Happy Time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เราออกมาปิ๊กออกมาในสวนค่ะจะมาขุดเอาหัวดอก ดาเลียค่ะดอกดาเลียก็คือดอกรักเร่นะคะแล้วก็ขุดหัวแก่นตะวันด้วยค่ะแต่ว่าวันนี้ลมค่อนข้างแรงนะคะแต่ว่า ก็เบาลงแล้วเมื่อคืนนี้แรงกว่านี้นะคะ แล้วก็พอดีมีแสงแดดถ้าเราขุดตอนนี้เราก็จะล้างแล้วก็ ผึ่งลมไว้ให้มันแห้งค่ะแล้วเราก็จะขุดดอก ขุดหัวดอกด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ขุดตอนนี้เดี๋ยวเข้าฤดูใบไม้ผลิเดี๋ยวฝนจะตกหนักแล้วก็เขา จะหัวเขาจะเน่าค่ะ เราจะใช้จอบตัวนี้ขุดนะคะ ใช้ส้อมขุดค่ะ นี่เป็นรากของ ดอก รากของหญ้า ค่ะ ตำแยค่ะ นี่ค่ะถ้าไม่ขูดของหัวเขาจะเน่าค่ะเห็นไหมคะหัวเน่า จริงๆแล้วต้องขุด ก่อนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปผึ่งแดดไว้ก่อนนะคะ แล้วจะค่อยต่อยเอาดินออก นี่อีกต้นค่ะ บางอันก็เน่าแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเขาโดนน้ำเยอะๆเขาจะเน่าค่ะ เขาโดนน้ำเยอะๆเขาจะเน่านะคะ ตรงนี้อีกสองค่ะ ต้องระวัง เดี๋ยวกลัวโดนหัวเขา นี่หัวไม่เยอะ หัวนิดเดียว หัวเล็กนิดเดียว นี่เวลาเราปลูกต้องระวังนะคะ ถ้าเขาไม่มีเง่านะ ต้องดูเอาตรงนี้ไว้ข้างล่าง ตรงนี้จะเป็นรากนะคะ ต่อค่ะ ตรงนี้นะคะ ครั้งที่แล้วขุดออกบ้างแล้วค่ะ ตรงนี้จะเป็นดอกไม้หมดนะคะนี่ อันนี้ใหญ่มาก มีลูกเขาด้วยค่ะ เล็กๆ นี่ค่ะ โดนไปหลายเลย เก็บไว้ก่อนนะคะ ว่าไม่รู้ว่ามันจะดีไหมนะคะ บางอันก็จะอาจจะไม่ดีแล้ว นี่ค่ะ เขาถึงได้ขายแพง หัวเขาแพงอยู่นะคะ ต้นนี้ ต้นใหญ่ดอกใหญ่มากค่ะ แต่ว่าหัวมีนิดเดียว ต้นนี้ค่ะ <laughs> หัวนิดเดียว แต่ว่าดอกใหญ่มากเลยนะคะ เอามาขุดตรงนี้ต่อค่ะ ตรงนี้อีกหนึ่งหัว อันนี้ปลอดภัยไม่มีแมลงค่ะ นี่ค่ะ เราจะเอาผึ่งลมไว้ก่อนนะคะ ผึ่งลมผึ่งแดดไว้ก่อนสักพักเดี๋ยวให้ดินมันแห้งนิดๆก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาแกะ มาคุ้ยเอาดินออกแล้วก็เอาไปคลุกทรายให้มันแห้งค่ะ ให้เขาแห้ง นี่อันนี้บางอันโดนแมงเจาะนะคะ หัวเน่าเป็นน้ำไหลเยิ้มออกมาเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะขายถุงหนึ่งก็ประมาณ3 ยูโรค่ะ หัวนะคะ บางทีก็5 ยูโรแล้วแต่ชนิดค่ะ แล้วแต่หัวพันธุ์นะคะ แต่ว่ามันไม่เยอะขนาดนี้นะคะ ถุงหนึ่งก็มีไม่กี่หัวค่ะ บางทีเขาก็ผสมสีมานะคะ เราไปขุดแก่นตะวันกันต่อนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้เราขุดหัวแก่นตะวัน <laughs> ไม่ใช่ เมื่อกี้เราขุดหัวดอกรักเร่แล้วนะคะ ดาเลียค่ะ ต่อไปเราจะมาขุดหัวแก่นตะวันกันนะคะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะว่าหัวแก่นตะวันที่ปลูกไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ จริงๆแล้วจะต้องขุดตั้งแต่เมื่อตอนเดือนธันวาคมแล้วค่ะ แต่ว่าปิ๊กไม่ได้ขุดนะคะเพราะว่าไม่มีที่เก็บค่ะ ก็เลยเก็บเขาไว้อยู่ในใต้ดินดีที่สุดค่ะ ถ้าเราจะทำเราก็ขุดมานะคะ เดี๋ยวค่ะ เรามาดูกันนะคะ มาเลยค่ะ เขาอยู่ตรงนี้เองค่ะ นี่ค่ะ ปีที่แล้วเขาจะมีเยอะมากข้างรั้วตรงนี้ แต่กลัวเขาจะลามไปถึงเพื่อนบ้านนะคะ ก็เลยขุดออกแล้วเปลี่ยนที่ไปอยู่ที่ใหม่ค่ะ นี่นะคะ ดูสิคะเนี่ย เขาจะลามไปหาเพื่อนบ้านแล้วค่ะ เราต้องจัดการเอาออก อันนี้จะเป็นหัวสีแดงนะคะเพื่อนๆ คุณผู้ชมทุกท่าน เรามาดูกันนะคะว่า กอนี้กอเดียวนะมีแค่2หรือ3ต้นนะคะ เพราะว่าปิ๊กตัดออกเยอะมาก มันรกค่ะ ก็เลยตัดออกเยอะเพราะกินไม่ทันนะคะ ตัดแล้วก็ทำลายเขาทิ้งไว้แค่ไม่กี่ต้นตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาขุดกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เขาจะลามไปหาเพื่อนบ้าน เราต้องระวังนะคะเวลาปลูก หัวเล็กหัวน้อยก็เยอะมากค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ คุณผู้ชมคะ แต่ว่าตอนที่เราเอามากินมาปอกนะคะ มันล้างยาก จริงๆแล้วเรากินทั้งเปลือกก็ได้นะคะ วันนี้อากาศดี ถ้าเราเอาออกวันนี้มันจะ ลมมันจะแห้งง่ายค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยเห็นไหมคะ ค่ะ จะลามไปหาเพื่อนบ้านละ นี่ค่ะ หาอะไรแห้งๆมาวะ หลุมเดียว ได้หลายกิโลมากเลย โอ้ นี่ หัวใหญ่มาก ต่อไปหลุมนี้นะคะ มาลุ้นกันค่ะว่า เขาจะมีเยอะไหม ใหญ่ไหม คักคักหรือเปล่า ใหญ่แต้ใหญ่ว่า ดูเด้อ อันนี้ ดูเนอดูเนอขอเนอ ป๊าดหลุมนี้ เพื่อนๆ แม่เจ้าพ่อเจ้า ต้นนี้ต้นเดียวค่ะ ไม่ต้องปลูกเยอะ <laughs> โอ้ย เอาไปยังไง ขุดขึ้นยังไงนี่ต้นเดียว ใช่หมดเลย ชอบกินหัวสีขาวมากกว่าสีแดงนะคะ หัวสีขาวจะอร่อยกว่า สีแดงไม่ค่อยเท่าไหร่ โอ้โอ้ถูกโอ้ยถูกเขาไปแล้วหนึ่งค่ะ โทษนะคะ นี่ค่ะ โอ้ย มาดูกันอันนี้ โอ้ย เอาขึ้นไม่ไหว เอาออกดีกว่าเนาะมันติดกัน นี่ค่ะ หัวเล็กๆแบบนี้เราก็เอาปลูกค่ะ นี่ค่ะ เราอย่าเอาไปทิ้งเรี่ยราดนะคะ ไม่งั้นเขาจะออกหมดเลย เกิดต้นหมดเลยค่ะ อันนี้งามมาก โอ้ ใครอยากได้เอาไปปลูกมาเอาเด้อ ที่บ้านที่อูเตนะคะเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้ ปีหน้าจะไม่ปลูกเยอะแล้วค่ะ ขี้เกียจกินละ กินไม่ไหวค่ะ มันเยอะเกินไป ตอนแรกเราก็ซื้อมานะคะ ซื้อมากินแล้วมันอร่อยค่ะ เราก็เลย โอ๊ย แล้วก็เขาก็ขายแพงนะคะที่นี่ ถ้าเราซื้อของเขาอะไรก็แพงหมดค่ะ
คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะว่าปิ๊กจะมาทำความสะอาดยังไงจะให้เขาสะอาดเกลี้ยงค่ะ คอยชมคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะ ขอบพระคุณทุกๆการรับชมทุกๆกำลังใจค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ